ศาลอาญาอนุมัติหมายจับ
อืม
ศาลอาญาอนุมัติหมายจับนะครับไม่ได้เพิกถอนหมายจับคุณสุเทพนะครับแต่ที่เราฟังข่าว
ครับ อ๋อ ที่ยกคำร้องอะ
ที่ฟังข่าวว่ามีการยกคำร้องเนี่ยคือแกนนำอีกชุดหนึ่งคืออีกสิบเจ็ดคน
ครับ
ศาลอาญาท่านสั่งอย่างนี้ครับท่านสั่งว่า ยังไม่สมควรที่จะออกหมายจับ
อือฮึ
แต่ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปดำเนินการออกหมายเรียกก่อน
อ๋อ มาสอบสวนก่อน
นะครับ คือคือการดำเนินการเนี่ยเนื่องจากว่าแกนนำสิบเจ็ดคนเนี่ยมีตัวตนชัดเจนไม่ใช่โจรป่าห้าร้อยอะไรที่ไหนเพราะฉะนั้นก็น่าจะสามารถออกหมายเรียกได้
ครับ อืมใช่ครับ แต่กรณีของคุณสุเทพนี่ออกหมายจับเลย
ออกหมายจับเลย
อันนั้นอันนั้นเพราะอะไรครับ
นะครับ
ศาลตอนนั้นก็คือ
ศาลก็เป็นดุลพินิจของศาลนะครับศาลคงมองว่าเป็นแกนนำหลัก
อาครับ อา แล้วก็อาจจะมีการพูดยืนยันอะไรว่าเป็นนี่ครับครับ
นะครับแล้วก็ อะไรมากมายต่างๆเนี่ยศาลก็อนุมัติหมายจับให้
ครับ
ส่วนอีก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดคนเนี่ย
ครับ
ศาลเนี่ยสั่งสั่งได้เหมาะสมมากนะครับเพราะบอกว่า
อือฮึ ให้ไปพนักงาน
กำกำลังจะมีการเลิกการชุมนุมแล้วเพราะว่ามีการยุบสภาแล้ววันที่ศาลสั่งคือวันที่ยุบสภาศาลก็มองว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะฉะนั้นก็ควรจะออกหมายเรียกเสียก่อนนะครับการออกหมายเรียกเสียก่อนก็หมายความว่าใช้คำบังคับของเจ้าพนักงาน
อืมยุบสภาครับ อืม ครับ อืม
ถ้าออกหมายเรียกแล้วไม่มาเนี่ยก็เป็นเหตุที่จะไปออกขอศาลออกหมายจับ
อา ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ได้ดำเนินการออกหมายเรียกตามที่ศาลสั่ง
อือฮึ
นะครับแต่ว่าคดีก็ คัตเอาท์โดยมาเป็นคดีพิเศษเสียก่อนนะครับวันนี้
อืม
ผมในฐานะอธิบดีนะครับก็ได้มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็มีการประชุมกันนัดแรกวันนี้
ครับ อืม
เราก็จะทำเรื่องสำคัญสามเรื่องด้วยกันในวติวันนี้นะครับนะฮะเรื่องเรื่องแรกก็คือ
ครับ
เราเห็นควรที่จะดำเนินการตามที่ศาลอาญาได้สั่งไว้
อืม
ก็คือการออกหมายเรียกไปยังแกนนำอีกสิบเจ็ดคนนอกเหนือจากคุณสุเทพ
อืม ครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตอีกนิดเดียว คือการที่ ดี เอส ไอ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ เพราะ เพราะอะไรครับ
เหตุผลสำคัญที่คณะกรรมการคดีพิเศษได้ถกแถลงกันเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็เห็นว่าคดีนี้มีความยุ่งยากซับซ้อน
อือฮึ
นะครับมีผู้กระทำความผิดเป็นเครือข่ายหลายคนและที่สำคัญเนี่ยเกิดความเสียหายในภาพใหญ่ของประเทศ
อืม ครับ
นะครับความน่าเชื่อถือ
อือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจรู้กันเลยนะครับว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้นถึงกับบอกว่าเรากำลังถูกแช่แข็งต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
คณะกรรมการคดีพิเศษก็เห็นว่าเรื่องนี้คงต้องใช้มาตรการพิเศษแล้วเพราะว่ากฎหมายว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ อืม
แล้วก็มติเมื่อวานเนี่ยก็ให้มีพนักงานสอบสวนร่วมกันสามฝ่าย
อา ครับ
ฝ่ายแรกก็คือเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ เอง
อือฮึ
ส่วนที่สองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและส่วนที่สามก็เป็นพนักงานอัยการจากสำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ อือฮึ อืม ครับ
การมาทำงานร่วมกันสามฝ่ายอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าทุกอย่างจะตรงไปตรงมาแล้วก็โปร่งใส
อืม ครับ ครับ
นะครับเพื่อประสิทธิภาพก็ผิดก็ผิดถูกก็ถูกก็ว่ากันไป
อาครับทีนี้มามติในวันนี้
มติในวันนี้ซึ่งมีการประชุมคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเรามีเรื่องสำคัญสามเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนมาก
ครับ ครับ อือฮึ
เรื่องที่หนึ่งก็คือ จะดำเนินการออกหมายเรียกตามที่ศาลอาญาได้แนะนำไว้นะครับได้สั่งไว้นะครับ
อืม ครับ
พรุ่งนี้นะครับผมก็จะเซ็นหมายเรียกไปยัง แกนนำอีกสิบเจ็ดคน
อือฮึ
นะครับซึ่งรายชื่อก็คงเปิดเผยกันแล้วนะครับ
อาครับ
โดยก็จะส่งอย่างเป็นทางการตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะส่งถึงภูมิลำเนาหรือให้คนไปส่งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะดำเนินการ
อือฮึ ครับ
ออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา ทั้งหมดก็สิบเจ็ดคน
มาวันไหนครับ พร้อมกัน
เรากำหนดไว้สองวันครับคือสัปดาห์หน้าวันที่
อ๋อ
ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งจะมาหรือไม่ก็ว่ากันอีกทีนะครับถ้าถ้าไม่มาก็อาจจะนำไปสู่การขอออกหมายจับ
อืมแต่ว่าการ อ่า ส่วนว่าการส่งหมายเรียกก็คือส่งพรุ่งนี้
ส่งพรุ่งนี้ครับเราจะดำเนินการส่งตามกฎหมายเลยนะครับนะครับ
ครับ อ่า ครับและยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นการทยอยมาทั้ง สิบเจ็ดคน
ทยอยมาครับเป็นแบ่งออกเป็นสอง
ครับ
สองชุดนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นมติเรื่องที่หนึ่งนะครับ
อ่าครับครับ อ่ามติเรื่องที่หนึ่งขอถามตรงนี้ หลายคน แกนนำหลายคนก็บอกว่าจะไม่มา เพราะว่าอาจจะบอกว่าจะมาก็ต่อเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว นั่นก็คือการไล่เรียบร้อยแล้ว หรือการชุมนุมต่างๆ การไม่มาเนี่ยในเวลาที่กำหนดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
คืออย่างนี้ครับถ้าหากว่าไม่มาเพราะว่าอยู่ระหว่างเดินทางต่างประเทศเจ็บป่วยนะครับมีเหตุจำเป็น
อ่า หรือถ้าเกิดไม่มาบอกว่าอยู่ระหว่างการชุมนุมอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราขอออกหมายเรียกตามที่ศาลท่านแนะนำเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการชุมนุมที่ผิดกฎหมายในส่วนแกนนำเพราะนำไปในเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับตอนนี้ไม่เอาเลือกตั้งมีกฎหมายกำหนดวันเลือกตั้งก็จะไม่เลือกตั้งจะขับไล่รัฐบาลทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่ผิดกฎหมายทั้งสิ้น
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับการกระทำอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่มาเพราะเหตุว่ากำลังจะทำสิ่งเหล่านี้ต่อเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นการจะทำสิ่งที่ถูกกฎหมายกำลังทำสิ่งที่ผิดกฎหมายต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าไม่มาเนี่ยมีเหตุเพียงพอแล้วครับที่จะขอศาลออกหมายจับ
ครับ อืม อ่าครับ อืม อืม
ทีนี้ก็จะนำไปสู่การจับกุมแล้วครับ
ครับ ครับ เหตุไม่มามีเหตุอะไรบ้างที่สามารถที่จะยอมได้ว่า อ่า ถ้าเกิดว่าไม่มาด้วยเหตุผลนี้ไม่เป็นไร ก็อาจจะผ่อนผันได้เช่น
ก็ ก็ก็เป็นเรื่องที่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกินวิสัยที่เขาจะมานะครับเช่นเจ็บป่วยอย่างนี้
อ่าเจ็บป่วย
นะครับอยู่ระหว่างไปเดินทางไปต่างประเทศยังกลับมาไม่ทันนะครับนะ
ไปต่างประเทศ อ่า อ่าแต่ถ้า ไม่ใช่กรณีแบบนี้ก็ ก็ไม่ได้
ก็แน่นอนครับแล้วนี่ยิ่งประกาศออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับบอกว่าจะทำภารกิจจนเสร็จสิ้นเนี่ย
ครับ อ่า
ก็ก็ชัดเจนว่าจะคงทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายต่อไปเรื่อยๆ
อ่า ครับ
นะครับอย่างนี้เนี่ยเราก็คงไม่ต้องออกหมายเรียกซ้ำแล้วนะครับก็คงจะขอศาลท่านพิจารณาออกหมายจับเลยครับ
อืม ครับ ครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนข้อที่สองฮะ
ข้อที่สองนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับและอาจจะสำคัญกว่าข้อที่หนึ่งด้วยนะครับคือเราได้เห็นว่าการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยสำหรับแกนนำเหล่านี้นะครับได้ผ่านการสอบสวนของตำรวจนครบาลมาระดับหนึ่งแล้วนะครับจนกระทั่งมีการออกหมายจับคุณสุเทพแล้วก็ขอศาลศาลแนะนำให้ออกหมายเรียกในส่วนสิบเจ็ด
ครับ อืม ครับ อืม
คนเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เห็นว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้การชุมนุมที่ผิดกฎหมายมันเดินหน้าได้เนี่ยเพราะว่ามีการสนับสนุนเรื่องการเงิน
อืม
มีการนำเงินมาใช้นะครับในการจัดเวทีจัดเครื่องเสียงนะครับถ่ายทอดสดมี
ครับ การเดินทางอะไรต่างๆ
การเดินทางรวมถึงอาจจะมีเสียงพูดกันนะครับว่าใช้จ่ายเงินเพื่อให้มานู่นนั่นนี่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ได้พิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วเห็นว่ากรณีอย่างนี้ควรที่จะมีการตรวจสอบ
ครับ อืม ครับ
บัญชีการใช้จ่ายของแกนนำทั้ง สิบแปด คนหนึ่งคุณสุเทพและอีกสิบเจ็ด
อือฮึ ใช่ครับ
คนที่จะออกหมายเรียกนะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็นการตรวจสอบท่อน้ำเลี้ยงก็คงไม่ผิด
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะตรวจสอบจากตัวการหลัก ว่าปลายทางเนี่ย เป็นยังไง
อืม
ย้อนไปยังต้นทางย้อนหลังหกเดือน
อือฮึ
ว่ามีใครโอนเงินมาบ้าง
อืม
เหมาะสมเหตุผลอะไรถ้าใช้หนี้กันถ้าอะไรก็อธิบายได้ถ้าอธิบายไม่ได้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเป็นการใช้เงินในการกระทำความผิด
ครับ อืม ครับ
นะครับเราก็จะใช้อำนาจให้ธนาคารเนี่ยทุกแห่งในประเทศไทย
อือฮึ
ตรวจสอบเลยนะครับเช่นบัญชีของคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยนะครับว่ามีกี่บัญชีธนาคารอะไรบ้างประประเภท
อืม ครับ
เผื่อเรียกเช็คหรืออะไรต่างๆพอตรวจสอบพบเราก็จะใช้อำนาจตามกฎหมายของพนักงานเนี่ยนะครับเพื่อสั่งอายัด
อืม ครับ ครับ อือฮึ
นะครับอายัดก็คือห้ามทำธุรกรรม
อืมนั่นหมายถึงว่าต้องได้รับความร่วมมือกับธนาคารด้วยถูกไหมครับ
นะครับ คงไม่เรียกความร่วมมือหรอกครับเพราะว่าในคดีปก
มีอำนาจในการสั่งอายัดได้เลยเหรอ
ในคดีปกติที่ ดี เอส ไอ ทำอยู่เราก็ทำอย่างเงี้ยนะครับคดีที่มันเกี่ยวกับเรื่องเอาเงินทองมาใช้ในการกระทำความผิดเนี่ย
อ๋อ ครับอา
เราก็จะให้ธนาคารตรวจ
ครับ
พอตรวจเจอแล้วเราก็จะบอกไปเลยว่าให้อายัด นะครับการอายัดเนี่ยก็เพื่ออายัดตรวจสอบ
อืมครับ ครับ
แล้วก็พิสูจน์ความผิดว่ามีการกระทำความผิดจริงหรือไม่และที่สำคัญก็จะหาต้นตอต่อว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อืม
มีบริษัทห้างร้านมีใครส่งเงินมาอะไรอย่างไรนะครับเราก็ก็ว่ากันไปนะครับเป็นการดำเนินการตามกฎหมายปกติครับ
ครับ อือฮึ ครับ ใน สิบแปด แกนนำเนี่ยทั้งหมดกี่บัญชีครับที่เราพอจะทราบ
เรายังตอบไม่ได้ครับแต่เราเชื่อว่าคนหนึ่งมีหลายบัญชีและอาจจะมี
เห็นว่าประมาณสามถึงสี่ร้อยบัญชีสามร้อย
และอาจและ
บัญชีเหรอครับ
และอาจจะอาจจะ แล้วแต่ธนาคาร
อา
นะครับบางคนก็อาจจะ ธนาคารหนึ่งนะครับก็อาจจะเช่นธนาคารกรุงเทพสามบัญชี
อือฮึ
ธนาคาร ยู โอ บี อาจจะห้าบัญชี
ครับ
เราเราทำในภาพรวมหมดเลยครับ
อือฮึ
ใครจะมีกี่บัญชีก็แล้วแต่นะครับก็จะถูกตรวจสอบแล้วก็จะมีนำเอา
อืม
transaction หรือ statement เนี่ยส่งมาตรวจสอบย้อนหลังหกเดือน
อืม ครับ
และในระหว่างนี้จะต้องถูกพักการใช้บัญชีก็คือเรียกว่าการอายัดนั่นเองครับ
อืม เริ่มต้นของการอายัดนี่จะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ อันนี้คืออย่างคำสั่งวันนี้
ทันที ทันทีที่หนังสือวันนี้เป็นมตินะครับ
เป็นมติครับ ไปออกเป็นคำสั่ง
พรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับผมก็ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนและอธิบดีด้วยเนี่ยก็จะเซ็นหนังสือไปถึงธนาคารทุกแห่งในประเทศไทย
ครับ พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เมื่อธนาคารได้รับแล้วในทางปฏิบัติที่เราทำกันมานะครับธนาคารก็จะเข้าทำการตรวจสอบทันทีแล้วก็หยุดการทำธุรกรรม
ครับ อืม ครับ
ครับ
คือถ้ารับหนังสือวันพรุ่งนี้ แล้วก็กระบวนการการ
ก็คงจะมีผลทันทีเลยครับ
ทันที แล้วก็อาจจะมีการสั่งการทำธุรกรรมในระยะเวลาอาจจะไม่นานนะครับ แต่ว่าทีนี้ในเรื่องของการ เอ่อ ทางแกนนำก็บอกว่าเงินที่เขาใช้มา เงินที่เขาได้มา หรือมีการบริจาคเข้ามาในบัญชี มันไม่ได้เป็นเงินทุจริตอะไร มันเป็นเรื่องของการบริจาคมาเพื่อที่จะให้มา ต่อสู้มาเพื่อที่จะให้เกิดการ เอ่อ อะไรล่ะ เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ
เรื่องนี้คงดูที่ข้อเท็จจริงนะครับหลักกฎหมายเนี่ยนะครับมันมีหลักว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ประชาชน ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดลุงป้าน้าอานะครับไปฟังการอภิปรายแล้วมีความชื่นชมศรัทธาก็อาจจะบริจาคเงินตามบัญชีที่เขาประกาศไว้นะครับมีอยู่สองบัญชีด้วยนะครับ
ครับ อา ใช่ครับ ครับ
ประกาศไว้ก็เอาไปเข้าห้าร้อยพันหนึ่งอะไรหรือว่ามากกว่าก็แล้วแต่จำนวนมากน้อยไม่ใช่สำคัญแต่ดูที่เจตนานะครับแต่ถ้าไม่ใช่นะครับมันเป็นจำนวนที่หลายครั้งหลายคราแล้วก็มากพอสมควรแล้วผู้กระทำเนี่ยก็ไม่ใช่ระดับชาวบ้านนะครับเป็น
อือฮึ อืม ครับ อืม อืม อืม
ห้างร้านบริษัทใหญ่โตนะครับก็พึงรู้ได้ว่ากำลังทำทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
อือฮึ ครับ
ถ้าหากว่าก่อนที่คุณสุเทพจะถูกศาลออกหมายจับทำไปอาจจะพอแก้ตัวได้ว่าไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย
อือฮึ อือฮึ
พอศาลอาญาออกหมายจับคุณสุเทพแล้วนะครับแล้วก็แนะนำให้ไปออกหมายเรียกแกนนำเนี่ย
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะ ดี เอส ไอ ได้ประกาศวันนี้อย่างเป็นทางการเนี่ยก็พึงรู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่ไปสนับสนุนเนี่ยเป็นเรื่องการกระทำความผิด
ครับ อืม
คราวนี้ก็จะแก้ตัวลำบากแล้ว
อืม
นะครับก็ต้องว่ากันในข้อเท็จจริง
ครับ
เราไม่ได้หมายความว่าใครก็ตามที่
ส่งเงินไปให้อา
โอนส่งเงินเข้ามาในผิดหมดนะไม่ใช่นะครับคุณจอมก็ต้องดูที่เจตนาแล้วก็รายละเอียด
ครับอะฮะ อืม
นะครับ
ครับแต่ถ้าเป็นเล็ก
ครับ
ๆ น้อย ๆ ชาวบ้านบริจาคเงินเข้าไป อันนี้ อันนี้ไม่มีปัญหา
อันนี้คงไม่ใช่หรอกครับคงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ไม่ใช่แต่ว่าจำนวนมันสักแค่ไหนถึงอาจจะเป็นเจตนาที่จะเรียกว่าเข้าข่ายความผิดครับ
จำนวนก็ก็เป็นเหตุผลในการดูด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเหนือจากนั้นเนี่ยเราคงดูถึงเจตนา
อืม
ดูพื้นฐานนะครับตรวจสอบดูสมมติว่ามีบริษัทหนึ่งนะครับ
อือฮึ
สนับสนุนมาเป็นเงินสักสี่ห้าล้านนะครับ
อา ครับ
เราก็คงดูว่าบริษัทนี้ทำธุรกิจอะไร
อือฮึ
นะครับแล้วมีลักษณะมาเกี่ยวข้องอย่างไร
อืม
นอกจากส่งเงินแล้วมีการขนคนมาด้วยนะครับ
อืม
ตัวกรรมการบริษัทบางคนขึ้นไปบนเวทีอภิปรายด้วย
อันนี้คือมีจริง
นะฮะ
ๆ ไหมครั
มีครับมีฮะ
บ?
ซึ่งซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ครับรวมทั้งนำม็อบไปปิดล้อมที่นั่นที่นี่ด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ชัดเลยนะครับว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงชัดเจนละในภาษาชาวบ้านที่เราเรียกกันไม่ใช่เรื่องการบริจาคโดย
<chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ
บริสุทธิ์ใจครับ
ครับ ๆ ทีนี้ถ้าเกิดมีความผิด อย่างที่ว่ามาเนี่ย คือชัดเจนว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับ เอ่อ ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏเนี่ย ความผิดของคนเหล่านี้ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย
กฎหมายก็เขียนไว้เลยครับเขียนทั้งทั้งในแง่ของการเป็น
รุ รุนแรงไหมครับ? ในในข้อหาอะไรครับ สมคบคิดเหรอครับ หรือไง?
ใช่ครับมันมีความผิดอีกมาตราหนึ่งนะครับที่ที่ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิด
เออ อ๋อ ครับ
ก็จะรับโทษเท่ากับตัวการก็เป็นโทษหนักนะครับ
อ้าวเหรอครับ เท่า เท่ากันเลยเหรอ?
เท่ากันเลยครับอันนี้ก็ต้องดูว่า
อ๋อ
มีพฤติการอย่างไรนะครับก็ต้องดูรายละเอียดแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีครับ
ครับ ครับ
ผมได้มีโอกาสมาออกรายการนี้เราก็อยากจะบอกว่าเมื่อมาเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับเราได้ใช้มาตรการบังคับตามกฎหมายเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขนะครับ
อืม ครับ อือฮึ
การที่เราจะอยู่กันอย่างสงบสุขเนี่ยต้องอาศัยมาตรการทางกฎหมายครับ
ครับ
คุณจอมเปิดรายการบอกว่าจะเป็นการเพิ่มดีกรีร้อนแรงอะไรหรือเปล่า
อืม ๆ
ในมุมของพวกเราซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
เรามองว่าถ้ายิ่งไม่ใช้กฎหมายบังคับเนี่ยนะครับปล่อยปละละเลยกันตามเรื่องตาราวเนี่ยจะเกิดความเสียหายหนักเข้าไปใหญ่
อืม ๆ ครับๆอืม
นะครับบ้านเมืองจะอยู่ได้เนี่ยทุกฝ่ายต้องเคารพกฎหมาย
ครับครับ
เรา เอาเราเอาบทเรียนแล้วกันนะครับตอนนี้เรื่องยังไม่จบสำหรับเรื่องนี้
อา ครับ อือฮึ
ปีห้าสามเห็นไหมครับเราดำเนินการตามกฎหมายชัดเจนและก็ทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
ฮาร์ดคอร์นปชถูกดำเนินคดีสองร้อยเก้าสิบกว่าคน
อือฮึ
ฟ้องศาลแล้ว
อืม
คนสั่งสลายการชุมนุมสองท่านท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพ
อือฮึ
ถูกฟ้องศาลแล้ว
ครับ
นะครับเท่าเทียมนะครับทำทั้งสองฝ่ายไม่ได้ไป
อืม ครับ
ข้างหนึ่งข้างใดใครก็ตามที่ทำอะไรเกินเลยกรอบของกฎหมายเนี่ยต้องรับผิดในสิ่งที่ตนกระทำ
ครับ อืม ครับ ๆ มาถึงเรื่องของการมีคำสั่งอายัดบัญชีเงินฝากของแกนนำเนี่ย รวมแล้วประมาณกี่บัญชีครับ ส เห็นว่าประมาณ สามร้อย กว่าบัญชีเลยเหรอ?
อันนั้นคงเป็นการคาดการณ์นะครับแต่ว่าตัวเลขแท้จริงเนี่ยเราจะได้รับการแจ้งจากธนาคารโดยเร็ว
คาดการณ์ครับ อาครับครับ
นะครับเพราะว่าคนหนึ่งอาจจะ หลายธนาคารรวมแล้วสิบบัญชี คนหนึ่งอาจจะมีสองบัญชีอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ข้อเท็จจริงครับ
อ๋อ ครับครับ อย่างพูดถึงเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยที่เรามีข้อมูลกันอยู่เนี่ย มี มี มีประเภทไหน มีตัวบุคคล บริษัทห้างร้านธนาคาร มี มีหมดไหมฮะ
เรามีข้อเท็จจริงหมดเลยนะครับแล้วก็มี
ครับ ข้อเท็จจริงนี่ เป็นข้อเท็จจริงแบบไหนฮะเป็น
เป็นข้อเท็จจริงในเชิงการข่าวในการสืบสวน
อืม
นะครับว่ามีร้านค้าใดนะครับมีกลุ่มใดนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ระมัดระวังครับ
อือฮึ
จะเห็นได้ว่าตอนปีห้าสามเนี่ยนะครับวิธีการอายัดบัญชีเนี่ยทำมาแล้วนะครับ
อือฮึ
ปีห้าสามเนี่ยประกาศตูมเดียวเลยสามร้อยกว่าบัญชี
อืม
สามร้อยกว่าคนขอโทษ
อ๋อสำหรับครับ
สามร้อยกว่าคนนะครับซึ่งเป็นพันบัญชีเลยนะครับทันที
ครับ อืม ครับ
แต่คราวนี้เราเริ่มต้นที่สิบแปดก่อน
อือฮึ
เราเริ่มจากใครครับเราเริ่มจากผู้ที่อยู่ในข่ายกระทำความผิดชัดเจน
อือฮึ
คุณสุเทพและอีกสิบเจ็ดคน
ครับ
ซึ่งศาลอนุมัติหมายจับแล้วก็เห็นชอบให้ออกหมายเรียก
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีมูลความผิดชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
และเราถือว่าเป็นปลายท่อ
อืม
เราก็จะตรวจย้อนหลังหกเดือนไปว่าในระหว่างหกเดือนมาเนี่ยมีมาจากที่ไหนบ้าง
ครับครับ
อันนั้นก็ค่อยไปอายัดภายหลังค่อยเพิ่มอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
นะครับแต่ว่าเราพยายามครับที่จะให้กระทบสิทธิ์ให้น้อยที่สุดครับ
เอออย่างหน่วยงานราชการที่ให้การสนับสนุนเนี่ยจะ จะโดนด้วยไหมฮะ
เราก็ตรวจสอบนะครับก็มีอยู่นะครับพูดกันตรงไปตรงมาก็
เอ่ออันนี้จะ อย่าง
คงคงไม่ใช่ไม่ไม่อยากเรียกเป็นหน่วยงานแต่ว่าเจ้าหน้าที่บางคน
อา อา
ของกทม
ครับ
นะครับเอาเครื่องไฟไปเอาน้ำมันไปเอากระสอบทรายไปเนี่ยนะครับอันนี้ก็อยู่ในข่ายแน่นอนครับที่เราจะดำเนินการครับ
อันนี้ก็จะ อืม ครับเห็นว่ามี สาม ประเด็น มีประเด็นที่ สาม ด้วยไหมครับวันนี้ที่ส
ประเด็นที่สามนอกจากการตรวจสอบบัญชีแล้วก็อายัดบัญชีแล้วเนี่ยนะครับจากการทำงานร่วมกับตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับเราก็พบว่ามียานพาหนะ
ครับ อา ครับ
นะครับมีบริษัทห้างร้านเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการชุมนุม
อืม
ขนคนไปนะครับไปตั้งเครื่องไฟเครื่องขยาย
อ๋อ คือบริษัทเอารถ เอารถให้ไปเพื่อไปขนคนอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อครับ
ฮะ ฮะฮะขนคนหรือเอารถของเอาคนของขับรถของบริษัทด้วยนะครับ
ของบริษัท อ๋อ ครับ
ไปตั้งบูธนะครับแจกน้ำแจกท่าแจกอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทีนี้ฟังอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทุกคนจะผิดหมดไม่ใช่นะครับเรามี
อือฮึ ครับ อะฮะ
list รายชื่อครบถ้วนจากการทำงานร่วมกับตำรวจนครบาลนะครับ
ครับ อือฮึ
เราเห็นว่าสมควรจะเชิญบุคคลเหล่านี้ นะครับ
อืม
มาซักถาม
อือฮึ
นะครับเพื่อดูเจตนาว่าเข้าไปยังไงสมมุตินะครับคุณจอมถูกจ้างไป
อืม ครับ อะฮะ
นะครับให้ไปทำข้าวห่อข้าวผัดอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อาใช่ครับ อืม
ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ถ้าหรือมีลักษณะเป็น
ครับ
เจตจำนงจะไปบริจาคก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าอ้างนะครับแล้วจริงๆไม่ใช่
อืม ครับ
นะครับเป็นการจงใจเข้าไปสนับสนุนให้แกนนำทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
อย่างนี้ถูกดำเนินคดีแน่นอนครับ
อืม
เราก็จะให้ความเป็นธรรมครับโดยการออกหนังสือเชิญไม่ออกเป็นหมายนะครับออกหนังสือเชิญมาพูดคุยกันมาซักถามกันว่าเรื่องราวที่ทำมันเป็นอย่างไรพิสูจน์ได้ไหม
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
เขาให้ทำแล้วได้รับเงินไปอย่างไรก็
อันนี้ที่นอกเหนือจากแกนนำ
นอกเหนือจากแกนนำครับครับ
นะครับอ่านอกเหนือจากแกนนำก็อาจจะจดหมายเชิญไปเพื่อจะมาสอบปากคำอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับก็ก็เราคิดว่าเป็นสิ่งเราอยากเรียกว่าการคัดกรอง
ครับ อืม
แล้วก็พิสูจน์ความจริงให้ออกมาว่าใครผิดใครถูกครับ
ครับ อา ก็มีคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วจริง ๆ แล้ว ดี เอส ไอ มีอำนาจที่จะทำเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
อันนี้เป็นต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับในต่างประเทศเนี่ยกฎหมายอาญาที่บังคับเพื่อแสวงหาพยานหลักฐานและหยุดยั้งการกระทำความผิดเนี่ยมีอย่างนี้เหมือนกันหมด
มีคำถาม <chuckles> ครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับเพียงแต่ว่าของเราเนี่ยในหน่วยงานของตำรวจเนี่ยนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอาจจะไม่มีมาตรการพิเศษอย่างนี้
อือฮึ อืม
แต่กฎหมายของ ดี เอส ไอ เนี่ยมีมาตรการพิเศษอย่างนี้
อืม
เราทำในกรอบของกฎหมายครับไม่ไปกลั่นแกล้งแล้วก็ไม่ทำอะไรนอกกฎหมายเด็ดขาด
ครับ อา นี่แหละประเด็นเรื่องของความรู้สึกว่าถูกกลั่นแกล้ง หรือไม่เป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา อาจจะเป็นภาพที่
มันมองหลายมุมนะครับผมเชื่อว่าขณะนี้ก็มีคนเอาละคนที่เชียร์ม็อบนะฮะก็ว่าโอ้ดี
อา ครับ อา
นะครับก็ว่ากันไปนะครับก็เชียร์กันเต็มที่คนที่เฉยๆหรือไม่เห็นด้วย
ครับ อือฮึ
ก็อาจจะมีความรู้สึกกังวลไม่สบายใจว่าเอ๊ะแล้วหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม ๆ
เขาก็ทำกันอยู่ขนาดนี้จะทำอะไรก็ทำได้โดยเสรีภาพเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เห็นบังคับกฎหมายอะไรเลย
อือฮึ
ทีตาสีตาสาทำนู่นนิดผิดนี่หน่อยเนี่ยโอ้โหจับกุมดำเนินคดีแล้วกลางบ้านกลางเมืองขนาดนี้แล้วความเสียหายเกิดใหญ่โตกับเศรษฐกิจภาพพจน์ประเทศเนี่ยจนต่างชาติเกือบจะครึ่งร้อยแล้วเขาตกอกตกใจกับเรื่องของบ้านเราเนี่ยเอ๊ะเราเรายังเฉยๆไม่ทำอะไรเหรอ
อืม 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 ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของฝ่ายรักษากฎหมายเนี่ยเรามองว่าเราต้องทำหน้าที่ครับ
อืม ครับ
เราไม่คิดหรอกว่าเนี่ยจะเป็นการไปเพิ่มดีกรีหรืออะไรต่างๆแต่แน่นอนนะครับก็ทราบว่าขณะนี้ในเวทีก็โจมตี
อาครับ
ดี เอส ไอ โดยเฉพาะตัวผมมากมายก็ก็ไม่เป็นไรครับเราเรามีหน้าที่ทำก็ต้องทำ
ครับ อา ครับ คือ คือกลุ่มที่โจมตีหรืออาจจะตั้งคำถามกับการทำ รับเป็นคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ ก็เพราะว่า เอ๊ะ แล้วก็มีจัดเวทีเพื่อจะหาทางออกกันอยู่แล้วไป ก็ ก็ปล่อยให้การหาเวทีการพูดคุยมันไปด้วยก่อน แล้วก็ค่อยไปดำเนินการทางกฎหมาย
มันมันมันทางออกจริงหรือเปล่าครับมันทางออกจริงหรือเปล่านะครับจะไปเจรจาจะไปอะไรก็ตามคุณต้องหยุดอย่าทำสิ่งที่ผิดกฎหมายสิครับ
ครับ อืม
คุณเรียกร้องว่าไม่มีการเลือกตั้ง
ครับ
รัฐบาลขับไล่ออกไป
อืม
นะครับย้ายชุมนุมไปที่นั่นที่นี่ไปปิดล้อมที่นั่นที่นี่ไปตัดน้ำตัดไฟเขาอะไรต่างๆนี่จะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกแล้ว
ครับ ครับ
บ้านเมืองปล่อยอย่างนี้ได้ยังไงครับต่างชาตินี่เขาตกอกตกใจมากนะครับแล้วเขาก็มี
อืม
question มากเลยเอ่อเราเนี่ยได้รับคำถามจากสำนักงานต่างประเทศที่ทำงานร่วมกับ ดี เอสไอนะว่าเอ๊ะหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายไม่ทำอะไรเหรอ
ครับ อืม
นะครับเราก็
อืม
ก็เป็นกังวลนะครับแต่เมื่อเอาละไม่เป็นไรนะครับเมื่อเป็นงานของคนอื่นเราก็ไม่พูดแต่เมื่อวันนี้เป็นงานของเราทางดี
ครับ ครับ อือฮึ
เอส ไอ เนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่
อืมๆครับ
ครับ
ยุบสภาแล้วเลือกตั้งแล้ว ถ้าเกิดการเมืองเปลี่ยนขั้วอำนาจ
ครับ
ท่านจะรู้สึกกังวลไหมครับ?
ไม่กังวลหรอกครับผมก็ทำหน้าที่ของผมตามปกตินะครับ
ครับ
ก็เหมือนพูดถามเรื่องส่วนตัวก็พูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับเมื่อตอนปีห้าสาม
อาๆ ครับ
เราก็เราก็ทำทั้งสองฝ่าย
อะฮะ
เสื้อแดงที่เป็น hardcore นะไม่ใช่ลุงป้าน้าอาเราก็ดำเนินคดี
ครับ
คนที่ออกคำสั่งให้มีการสลายการการชุมนุมบาดเจ็บตายเราก็ดำเนินคดีอย่างเท่าเทียมกัน
อือฮึ ครับ
ในเมื่อเราทำงานอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมคิดว่า ฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับเขาก็ดูการทำงานของเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เปลี่ยนสีแล้วครับ
อืม
เราก็ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
คราวนี้นะครับตอนนี้เราดำเนินคดีกับจะเรียกว่า hardcore ของกปปสก็ได้นะครับ
ครับ
คุณสุเทพแล้วก็แกนนำอีกสิบเจ็ดคน ถ้าขณะนี้เนี่ยเกิดมีการสลายการชุมนุมโดยคำสั่งของรัฐบาลนะ
อือฮึ
แล้วบาดเจ็บล้มตายนะเราก็จะดำเนินคดีกับรัฐบาลเหมือนกัน
อืม ครับ
ก็ตรงไปตรงมาครับแต่ก็จะเห็นว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ดำเนินคดีในส่วนนั้น
อืม อาครับ
ไม่ได้ทำในสิ่งนั้นนะครับก็ครับ
ครับครับครับ ครับ ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ เวลาหมดแล้วไว้โอกาสหน้าคงคุยกันอีกที ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ท่านธาริต เพ็งดิษฐ์ ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ